สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูน้อยมีกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ให้เด็กๆฝึกท่องคำคล้องจอง ดิน หิน ทราย นะคะ ให้เด็กๆฟังคุณครูน้อยหนึ่งรอบ ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกท่องกันเลยค่ะ คำคล้องจอง ดิน หิน ทราย ดิน หิน ทราย ใช้ในการสร้าง เป็นห้างร้าน บ้านเรือนอาศัย ทำถนนโรงเรียน วัดทั่วไทย ทำของใช้ ปลูกต้นไม้ได้ดีเอ่ย ต่อไปฝึกท่องตามนะคะ คำคล้องจอง ดินหินทราย ดินหินทราย ใช้ในการสร้าง ท่องตามเลยค่ะ เป็นห้างร้าน บ้านเรือนอาศัย ท่องตามเลยค่ะ ทำถนนโรงเรียน วัดทั่วไทย ท่องตามเลยค่ะ ทำของใช้ ปลูกต้นไม้ ได้ดีเอ่ย ท่องตามเลยค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเราจะท่องพร้อมๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปท่องพร้อมกันเลยค่ะ คำคล้องจอง ดินหินทราย ดินหินทราย ใช้ในการสร้าง เป็นห้างร้าน บ้านเรือนอาศัย ทำถนนโรงเรียน วัดทั่วไทย ทำของใช้ ปลูกต้นไม้ ได้ดีเอ่ย เด็กๆเก่งมากค่ะ ให้เด็กๆไปฝึกท่องคำคล้องจอง ดินหินทราย ใครที่ท่องได้แล้วก็ส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูน้อยและเพื่อนๆได้ฟังได้ชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ